สวัสดีค่ะ จากฟินแลนด์นะคะ จากที่ไม่ได้ใส่เสียงมานานก็จะลองใส่เสียงดูค่ะ การเก็บผลไม้ป่าของฟินแลนด์ค่ะ เอามาให้ดูค่ะ ก็จะตักประมาณนี้ค่ะ ค่อยๆตักไปถ้าเรารีบตัก แล้วลูกเขาจะ ลูกเขาจะแตกมันช้ำเวลาเรามาคัดเลือกแล้วมันจะค่อนข้างยากค่ะ ถ้าลูกไม่แตกมัน มันก็จะเวลาเรามาคัดมันก็จะง่ายค่ะ เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายค่ะ ชอบที่ตักเล็กๆค่ะ มันตักง่าย แล้วมันก็ลูกไม่เสียหายด้วย คนไหนที่มาฟินแลนด์ก็ลองใช้แบบอันเล็กๆดูนะคะ ที่มันเป็น ที่ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ที่มันเป็นเหล็กเนี่ย ที่ตัก แต่ฝาครอบมันก็เป็นพลาสติกนั่นแหละ บรรยากาศป่าถ้าเจอที่ลูกมันดกมากก็ดกค่ะ บางทีก็รกมาก แต่ป่านี้เก็บได้ง่ายมาก บรรยากาศดี คนวิ่งออกกำลังกายเยอะ แล้วก็ไม่น่ากลัวเลยค่ะ แต่บางป่าถ้าน่ากลัวก็ยากมาก ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ